ตอนนี้นะครับผมวันนี้ก็วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับผม อยู่กับกันตภณโซล่าเซลล์ของเราครับมาติดตั้งระบบนะครับ ไฟฟ้าออฟกริดนะครับ ระบบเป็นระบบใหญ่ของผมเลยนะตอนนี้ระบบใหญ่สุดแล้วของผมแล้วก่อนที่จะพัฒนาไปใหญ่กว่านี้นะครับผมก็คือ ยี่สิบห้า เค นะครับหรือ อ่ายี่อ่าก็คือ สองหมื่นห้าพัน วัตต์นะครับเอานั่นแหละนะครับผม ก็เป็นแบตเตอรี่นะครับดีเซลนะครับ ขนาด สองร้อยหกสิบ แอมป์นะครับสองร้อยหกสิบ แอมป์ แต่นี้ก็เหมือนทางท่านนครปฐมนะ เป็นแบตเวียดนามครับ บริษัทดังๆหลายบริษัทก็ไปที่ตอนนี้ไปก่อตั้ง อุปกรณ์หลายอย่างอิเล็กทรอนิกส์ที่ก็คือเวียดนามนะครับผม ก็ถือว่าตามที่เคยใส่ของ <coughs> ประเทศนี้ก็ ก็ถือว่ายังพอโอเคแต่ว่าก็เป็นปัญหาโลกแตกสำหรับแบตเตอรี่สำหรับระบบโซลาร์เซลล์ออฟกริดเนาะแต่ว่าผมก็ ได้พัฒนานะครับได้พัฒนาและแก้ปัญหาระบบป้องกัน ของไฟแผงหลุดเข้าลงแบตเตอรี่นะครับ ให้เยอะที่สุดนะครับให้เยอะนี่คือว่าลดการสูญเสียแบตเตอรี่ให้มากที่สุดนะครับ ก็เลือกใช้เป็นระบบ เอ็ม วี ที ที่ใหญ่ตามที่ใช้มาก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ เพราะว่าแรงดันจากแผงนะครับมันเป็นระบบอนุกรมเนาะอนุกรมแล้วเวลามันหลุดมาถ้าเป็น เอ็ม วี ที รุ่นตัวถูกๆอ่ะ มันก็จะเสี่ยงจากการหลุดลงมาเฮ็ดให้แบตพังแบตระเบิดแบตบวมได้นะครับ อ่าตามที่ ขนาดว่าเป็น เอ็ม วี ที หรือว่าระบบชาร์จจากโรงงานที่ตั้งค่าเป็นมาตรฐานมากคำว่ามาตรฐานก็คือเอาไม่อยู่ครับเอาไปอยู่หลายอย่างเนาะ ท่านที่เห็นอุปกรณ์ที่หลายอย่างที่อ้างคำว่ามาตรฐานนะครับเอาไปอยู่นะครับเพราะฉะนั้นการมาใส่งานก็ต้องแก้ไขในความเป็นจริงนะครับก็คือ อ่าที่เขาเรียกว่าปฏิบัตินะครับงานปฏิบัติก็จะเป็นงานที่แบบต้องแก้ปัญหานะครับใส่งานจริงมันจะสิล่วงรู้ว่ามันเกิดปัญหา อย่างไรขึ้นมาเพราะฉะนั้นผมก็จะมาเทสระบบนี่ เอ็ม วี ที ตัวนี้เป็นใหญ่นะครับหลายพันบาทเลยอ่าขึ้นว่าขึ้นว่าหลักหมื่นเลยก็ได้นะครับผม ขึ้นมาเป็นหลักหมื่นเลยก็ได้เพราะว่ามันมีระบบป้องกันตามที่เทสมาจากที่ใส่ไปแล้วขายให้ท่านลูกค้าไปก็ เทสแต่ละตัวไปก็ถือว่าโอเคแล้วมันมีระบบป้องกันที่เห็นได้ชัดนะครับ เอาง่ายถ้าเป็นไฟแผงมากเนี่ยเป็นระบบหลายซีหลายสิบโวลต์น่ะ แบตเตอรี่เนี่ยบอกว่ารับได้นะครับเห็นไหมนี่ เออสิบห้าโวลต์สูงสุดเนี่ย rate รับได้ของ cycle รอบการชาร์จก็คือ use นะครับ use คือการชาร์จแต่ละรอบนะครับ อ่าว่ารับอ่าแรงดันเนี่ยประมาณนี้เอาให้แต่ละลูกนะพูดถึงแต่ละลูกนะครับเนี่ยสิบห้าแต่ตั้งการชาร์จเป็นระบบที่ Auto นะครับมันเอาอยู่นี่ สิบสี่จุดสี่นะจริงๆมันรับได้ที่เขาเขียน rate รับได้สูงสุดที่แรงดัน สิบห้า โวลต์ต่อลูกเอาอยู่ครับผมขนาดแค่มาตรฐานโรงงานมา สิบสี่จุดสี่ เอาไม่อยู่ เพราะฉะนั้นที่ผมแจ้งลูกค้าไปต้องไปไล่ตั้งตั้งใหม่เพราะว่ามันเกิดปัญหาหน้าหนาวแล้วความเข้มของแสงมันสูงแล้วกัน อ่าเวลาไฟมันหลุดมาไฟมันกระชากมานะครับ อ่ามันก็จะมีปัญหาแบต บวมแบตระเบิดแบตพังนะครับมัน ก็มีการเสียหายนะครับเพราะฉะนั้นครับผมก็พัฒนาแก้ปัญหาระบบให้มันดีที่สุดนะครับอ่าให้มันดียิ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่าทุกอย่างงานผมต้องเป็นงานที่แก้ปัญหาเหมือนที่ผมทำตัว balance ตัว อ่า ป้องกันแบตเตอรี่นั่นแหละครับอ่าเพราะฉะนั้นก็มาทดสอบเนาะ ทดลองนะครับแต่ว่าตัวนี้ก็คือ อ่าเอาอยู่นะครับพอแรงดันแบตเตอรี่ก็เกินเกินขึ้นมาหลายรับมาได้เกินแต่ละลูกเกินสิบห้าโวลต์ถ้าไฟแผงหลุดมานี่เป็นหลายสิบโวลต์นะครับเป็นร้อยโวลต์ก็มีถ้าระบบใหญ่ๆตัวนี้เป็นระบบสามสิบหกนะครับสามสิบหกนะครับผมจะชาร์จสองชุดเพราะว่าเป็นระบบเจ็ดสิบสองนะครับผม เป็นระบบเจ็ดสิบสองเนาะ อ่า อ่าเพราะฉะนั้นผมก็จะมาเบิ้งให้เบิ้งนะครับเป็นตัวนี้เลยการตั้งค่าอ่านะครับผมจะ test ให้เบิ้งนะ test ให้เบิ้งนะครับ test ให้ดูว่าตัวนี้มีระบบป้องกันที่เห็นได้ชัดเลยนะครับว่าไฟป้องกันแบตเตอรี่แต่ละลูกอ่ะ วันนี้ผมตั้งค่าเดี๋ยว ผมใส่ไอตัว switching เป็นตัวปรับนะครับ ตัวปรับ switching ตัวนี้ ที่ทั้งรองสูบน้ำอะไรนะครับผ่าน อ่ะ นี่ครับ อ่าตอนนี้ผมตั้งไว้ที่ อ่าสิบสามแต่ว่าผมตั้งไว้ก็คือ อ่าสิบสิบสามจุดเก้านะครับโมเมนเอาค่าโรงงานนะถ้าค่าโรงงาน สิบสี่จุดสี่ นี่แบตเอาไม่อยู่นะครับ นะครับยังยังเอาอยู่ยิ่งมีเป็นระบบเอ่อ เอ็ม พี ที ตัว ธรรมดารุ่นถูกๆเนี่ยยิ่งไฟหลุดลงมาเนี่ยเป็นหลายสิบโวลต์เนี่ยครับ บ่พังกับระเบิดนะครับผม อ่าตัวนี้ไปดูนะครับนี่ อ่าเดี๋ยวตัวที่ผมตั้งไว้เนาะว่า rate เท่าไหร่ นะครับ สิบสามจุดเก้า นะ สิบสามจุดเก้า ก็คืออ่าชาร์จอัดเต็มที่นะครับ อ่า สิบสามจุดห้า สิบสามจุดเก้า ก็คืออัดมาเต็มที่มาอยู่นี่แหละประมาณนี้แหละแรงดันไม่เกินนี้แหละนะครับลงอันนี้คือตั้งเป็นระบบสิบสองให้เห็นได้ชัดเนาะเพราะว่าแบตแต่ละลูก ก็คือหนึ่งลูกอ่าเป็นระบบสิบสองถ้าสองลูกเป็นระบบยี่สิบสี่ถ้าสามลูกสามสิบหกถ้าสี่ลูกสี่สิบแปดนะครับก็ไปคูณเอา นะครับอันนี้หกลูกก็คือเจ็ดสิบสองครับเป็นระบบเจ็ดสิบสองที่ใหญ่สำหรับผมและใหญ่ที่สุดแล้ว นะครับ อ่า อ่าก็คือแบตที่ล็อกไว้นะครับล็อกที่แบบเริ่มชาร์จเริ่มอัดแล้วก็คือสิบเอ็ดโวลต์ต่อลูก นะครับถ้าเป็นระบบยี่สิบสี่กับยี่สิบสองโวลต์นะครับรวมกันเป็นยี่สิบสองโวลต์ยี่สิบสี่นะถ้าเป็นระบบสี่สิบแปดก็อยู่ที่สี่สิบสี่โวลต์ก็ไปคูณเอาสี่สิบแปดโวลต์ก็ใส่สี่ลูกยี่สิบสี่ก็ใส่สองลูกนะครับก็คูณเอาคือเป็นระบบสิบสองต่อลูกในเครื่องการรับได้นะครับ อ่ะผมจะให้เบิ่งนะครับที่ผมตั้งไว้อ่ะทีนี้ผมจะมาปรับนะครับอ่ะ ที่ชาร์จก็อยู่ประมาณนี้ คือแรงอันนี้คือคือพูดถึงแรงดันที่ลงแบตเตอรี่นะถ้ามีการเกินปุ๊บมันจะขึ้น alarm ทันทีนะครับ เกินตามที่แบตเตอรี่เนาะเกินตามที่แบตเตอรี่รับได้นะครับอ่าก็คือที่เขาเขียนมาก็คือสิบห้าถ้าเกินสิบห้าโวลต์ขึ้นไปก็คือ alarm ทันทีนะครับ alarm ทันทีเดี๋ยวผมจะปรับให้เบิ่งครับปรับจากตัวนี้เลยนะครับ ปรับจากนี่ switching ตัวนี้นะครับผมจะปรับแรงดันให้ดูนะ จะขึ้น alarm แล้วก็ล็อกการจ่ายลงแบตเตอรี่ทันทีเพราะว่าเช็คโวลต์จากแบตเตอรี่นะตัวนี้สังเกตนะครับ อ่าสิบสามจุดสองนะแต่ผมปรับขึ้น สิบสามจุดสองนะปรับแป๊บนึงครับ สังเกตโวลต์ แล้วก็สังเกต alarm แล้วก็มันจะกระพริบเลยตัว อ่าศูนย์คูณยี่สิบเนี่ยก็คือคือคูณเข้าไปเป็นทศนิยมเขานะครับสังเกตนะ อ่าสิบสามจุดเจ็ด สิบสี่แล้วมันหมุนเร็วนะครับ เกินสิบห้าไปเนี่ย alarm ทันทีนะครับผม เนี่ยนะครับอ่า เนี่ยเห็นไหมครับขึ้น alarm ทันทีเลย นี้เนาะ อ่าตัวนี้ก็จะหยุดการจ่ายทันทีนะครับบอกมันเกินนะครับมันเกินที่จะลงแบตเตอรี่แต่ลูกเกินแล้ว นะครับ อ่าถ้าต่ำถ้าต่ำลงมา อ่าต่ำกว่าอ่าสิบห้าโวลต์ลงมาก็ชาร์จได้เป็นปกติสังเกตนะครับผมจะปรับเนาะ สังเกตนะครับ ต่ำกว่าสิบห้าโวลต์เนาะ อ่าสิบสี่จุดเจ็ด นะครับ อ่าก็จะหายทันทีนะครับเนี่ย ก็ alarm ก็หายไปก็ชาร์จปกตินะครับ ก็จ่ายไฟลงแบตเตอรี่เลย อ่าจริงๆการชาร์จ Drift Gel เนี่ยมันสามารถจ่ายโหลดได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยสูงสุดแต่ว่าถ้าดึงเยอะจะมี ค่า cycle ที่ต่ำและจะทำให้แบต เกิดความเสียหายได้และการชาร์จของตัวนี้ก็คือแอมป์สูงนะต่อลูกสองร้อยหกสิบแอมป์นะครับรอบการชาร์จก็คือ cycle นะครับ cycle ก็คือรอบการชาร์จนะครับ use นะครับ use ก็คือการชาร์จนั่นแหละนะครับ ค่า standby ที่ผมบอกเมื่อกี้เนี่ยค่า standby ที่อ่าเริ่มอ่าไฟจากแผงก็คือชาร์จค่อยๆชาร์จเรื่อยๆ standby ผมตั้ง สิบสามจุดเก้า นี่ นะครับสิบ อ่า สิบสามจุดห้าถึง สิบสามจุดแปด แต่ผมให้ได้ไฟเยอะหน่อยก็คือ สิบสามจุดเก้า ก็ต่ำกว่า auto ที่เขาตั้งมาเนี่ยครับ มันอันตรายถึง สิบสี่จุดสี่ นะครับว่ามาตรฐานนี่เป็นแค่เป็นการอ้างอิงตามวิชาการจริงๆเอาไม่อยู่ครับ ที่ผมบอกอะมาตรฐานที่เห็นเห็นกันหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรื่องวันหลายอย่างนะครับเอาครับผมไม่ได้ ต้องแก้ไข อ่า มันใช้งานจริงนะครับผม อ่าเพราะฉะนั้นแบตตัวนี้นะครับ อ่าเป็น เวียดนามนะครับนะ แล้วก็อุปกรณ์อีกหลายที่อ่าของ ประเทศนี้เนาะก็คืออาจเดี๋ยวไม่ได้ผมอีกอ่ะคือว่า นี่ระดับขึ้นมา ปัญหาโลก คือกันก็คือ ระบบ แผงไม่อยู่นะครับ นะครับ พอก็จะเดินระบบ นะ เป็นหกนะครับ นั่นก็จะทำเป็นห้อง เป็นห้องอ่าเก็บไฟโดยเฉพาะเลยแล้วก็จ่ายไปในบ้านว่าจะเป็นปั๊มนงปั๊มน้ำนะครับตู้ปั๊มน้ำไฟฟ้าก็อยู่ฝั่งนู้นนะครับผม นะครับปั๊มนึงแล้วก็ถ้าคนติดตามก็จะเห็นเนาะที่มาติดอ่าแผง ใส่เกี่ยวกับระบบรองรับไว้นะครับ นะตัวนั้นนะครับนะ เนี่ย ยังใส่แผงไม่หมดเอาไว้ไปติดปั๊มน้ำอีกนะครับ ตัวนี้จะใช้แค่สิบสองแผ่นนะครับให้มันเฉลี่ยอ่าลูกละสองแผงนะครับ อ่าก็ชาร์จลง อ่าแต่ละลูกก็บอกเยอะยี่สิบแอมป์ หรือว่าสักไม่เกินสามสิบแอมป์ต่อชั่วโมงต่อลูกนะครับ จริงๆ การรับได้ก็คือสูงอยู่เพราะว่าแอมป์แบตเตอรี่ต่อละลูกสูงนี่ครับนี่รอบ cycle การชาร์จสูงอ่า maximum เห็นไหมครับ ได้ถึง หกสิบห้า แอมป์ต่อชั่วโมงเลยนะอ่าจากแผงลงมาจาก เอ็ม พี พี ที นะครับ แต่ว่า เอ็ม พี พี ที อ่ะก็คือ อัดเต็มที่ได้แค่ หกสิบ แอมป์นะครับ หกสิบ แอมป์แต่จริงๆอ่ะ max ของเขาเนี่ยสามารถเนี่ย หกสิบห้า แอมป์ต่อชั่วโมงก็ชาร์จ สอง ชั่วโมงเต็มนะครับ อ่าอ่าชาร์จอ่าหกสิบห้า แอมป์ตัวนี้ สองร้อยหกสิบ อ่าก็ชาร์จอยู่ประมาณสักสาม สามสี่ชั่วโมงนะครับเต็ม อ่าถ้าไฟนิ่งๆเสมอแดดอ่า อ่าความเข้มของแสงได้นะครับ ก็ ก็คูณเอาครับผม สองร้อยหกสิบ แอมป์เนาะ สองร้อยหกสิบ แอมป์ ก็มาหาร หกสิบห้า ดูมันกี่ชั่วโมงเนี่ยจะรู้เลยนะครับผม นะครับอ่าอันนี้ก็คือแนะนำ นะครับ ที่ระบบอ่าระบบชาร์จหลุดลงมาเนี่ยปัญหาเกิดหลายนะครับ แต่มันเอาจากแผงมาอยู่ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบ charger นะครับ เอ็ม พี พี ที หรือ พี ดับเบิลยู เอ็ม อะไรพวกนี้นะนะครับ ที่ว่าคำว่ามาตรฐานที่เขียนมาเอาไปอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเราใช้งาน การใช้งานต้องวัดจาก ปฏิบัติจริงนะครับ ถึงจะรู้นะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นต้องมีการใช้งานแล้วก็มาทดสอบใส่ในจริง คือคำว่าทฤษฎี มันเป็นแค่การ พิจารณาจากการคำนวณ นะครับ แต่จริงๆนะพอจะใส่งานดีๆมัน ต่างกันเลยคนละขั้วนะครับนะ อันนี้ครับผมก็คือ เอาไงมันแค่มันหลุดไปแต่ละลูกอ่ะ มันเสี่ยงนะครับ คือแบตเตอรี่หนึ่งลูกรับได้สิบห้าบางทีไฟจากแผงหลุดมานะครับ ไม่ใช่น้อยๆนะ นี่ครับ เป็นหลักหลายสิบโวลต์นะครับ หลายสิบโวลต์นะครับ การตั้งค่านะครับ ตัวนี้ที่ผมตั้งไว้ก็คือ อ่า เอ่อการที่ผมตั้งไว้เนาะให้เห็นก็คือมันสิบสามจุดเก้า นะครับนี่สิบสามจุดเก้านะครับ อ่า นะครับเป็นสิบสาม สิบสามจุดเก้าก็คือสูงสุด ให้มันไล่เฉลี่ยลงมานะครับ อ่าแล้วก็ ที่ อ่าก็คือเนี่ยระบบเลี่ยงระบบเลี่ยงไว้ก็คือ จริงๆเขาที่เขียนเมื่อกี้ตาม nameplate ของแบตเตอรี่ก็คือ อ่า standby ก็คือไฟชาร์จเลี้ยงๆไว้นะครับใกล้จะเต็มแล้วก็คือ สิบสามจุดห้า ถึง สิบสามจุดแปด แต่นี่ก็คือ สิบสามจุดเก้า คือให้แบตแบบเบาๆ soft ๆนี่เร่งการชาร์จเลยคือแต่ละลูกต่ำถึง สิบเอ็ด โวลต์นี่ก็อัดการชาร์จได้เลยนะครับนะตัวนี้อัดการชาร์จอ่ะเห็นไหมครับแต่ลูกก็ป้องกันให้ดีที่สุดนะครับตัวนี้อ่าภาพเห็นได้ชัดก็คือถ้าเกินจากอ่าสิบห้าโวลต์ไป อ่าจะมีการ alarm แล้วก็ตัดการ ตัดระบบการอ่าจ่ายไฟลงแบตเตอรี่ทันทีอ่าผมเดี๋ยวผมลองเห็นไหมอ่าสังเกตนะครับนี่ สิบสามจุดห้า เนาะยังไม่ถึงค่ามาตรฐาน สิบสามจุดเก้า ที่ผมตั้งไว้ สังเกตนะครับผมจะปรับเนาะ เดี๋ยวจะปรับตัวนี้ ปรับค่าขึ้นนะครับ คือตัวนี้คือเช็คจากแบตถ้ามันเกินจากนี้มันจะ เอ็ม พี พี ที จะไม่จ่ายนะครับ สังเกต อ่ะ นะครับถ้าเกินสิบห้าไป มันจะนี่แหละนะครับ อาจจะ เอ็ม พี พี ที ผมอาจจะหมุนเร็วเนี่ยนะครับ มันจะ error แล้วก็ alarm ไม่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  คือหยุดการทำงานนะครับ คือนี่คือเกินเกินโควตาที่แบตจะรับได้แล้ว อันนี้ถือว่าหลุดน้อยนะ สิบห้าไปสิบหกโวลต์เนี่ยครับถือว่าไปหลุดน้อยแต่ว่าอ่าจริงๆไฟจากแผงมามันหลายสิบโวลต์ทั้งยิ่งเป็นระบบยี่สิบสี่ยิ่งใช้ เอ็ม พี พี ที อนุกรมนี่ก็เจ็ดแปดสิบโวลต์นะครับถ้าอนุกรมสามแผงนี่ก็ ล่อไปร้อยกว่าโวลต์ร้อยยี่สิบถึงร้อยห้าสิบนะครับมันอันตราย นะครับไปลงแบตเนี่ยบ่เกินชั่วโมงระเบิดเนี่ยบ่ระเบิด กับแบตบวมแบตพังนะครับ อันตราย ครับเดี๋ยวผมจะลองปรับไปค่าปกติคือต่ำกว่าสิบห้า ก็สามารถทำงานได้นะครับ ถ้าเราปรับน้อยมันก็จะทำงานช้าหน่อยเช็คนะครับ แต่ถ้าลงปรับโวลต์ลงไวมันก็จะ อ่าอ่า protect การทำงานก็จะไว นะครับ ผมจะปรับเนาะอ่ะ นะครับดู ครับ ขณะลงนี่เห็นไหมครับมันจะทำงานไวถ้าเราโวลต์มันลงไวมันก็จะทำงานเร็วนะครับ อ่าจริงๆมันก็เกินสิบห้าไปนี่มันก็เริ่ม protect แล้ว นะครับค่าต่ำกว่าสิบห้าลงมาสิบสี่กว่านี่ อ่ามันก็จะเช็คแล้วก็ protect ไม่อ่า จะเช็คว่า ควรจ่ายบ่จ่ายนะครับ มันจะเห็นได้ชัดเลย นะครับ เดี๋ยวผมปรับให้เบิ่งอีกรอบ เกินสิบห้าโวลต์นะ ไปถึงสิบหกก็คือ rate อยู่นะสิบห้ามันเกินไปนิดเดียวแค่ประมาณแรงดันหนึ่งโวลต์ มันก็จะอ่าป้องกันแหละ ก็คือถือว่าป้องยังป้องกันได้ดีนะครับนี่หาสิบหกจุดหนึ่งเมื่อกี้ อ่าเกินเกินสิบห้าไปนะครับทำงานหมดนะ ก็คือ ตัว protect ป้องกันไฟลงแบตเตอรี่ก็ทำงานครับ ตัวนี้จะจะไม่จ่ายนะ ไฟจะไม่ลงเลยนะ จะตัดการทำงานทันทีนะครับผม alarm ก็คือบ่จ่ายนะครับเดี๋ยวผมจะปรับลงมานะครับต่ำกว่าสิบห้าโวลต์ ต่ำกว่าสิบห้าโวลต์นะ อ่าเห็นไหมถ้าเกินไปหนึ่งก็ไม่มีปัญหา ก็คือเกินสิบห้าโวลต์นี่จะ protect การทำงานแล้วนะครับ ว่าจริงๆจะอยู่ประมาณนี้ สิบสามจุดห้า สิบสามจุดแปด นะครับนี่ประมาณ ไป สิบสามจุดเก้า ก็ได้ แต่สิบสี่แบตก็ยังรับรับได้แต่ว่าบางทีที่มันเกิดปัญหาคือคือแรงดันโวลต์ลอยจากแผงแล้วก็ เอ็ม พี ที ไม่อยู่ถามว่าสิบสี่ก็พออยู่ได้นี่ครับ ก็อยู่ได้ มันนี้ มันก็ไม่เสี่ยงให้แบตเตอรี่บวมเพราะว่ามันแรงดันมันนิดเดียวนะครับผมแต่ถ้าไฟจากแผงมาหลายสิบโวลต์ครับผม อ่าอันนี้ก็ทำงานถ้า เกินสิบห้านี่ protect กันที่นะครับผม เกินสิบห้าเนาะ คือนานๆแช่ไว้เนี่ยก็ protect กันทีแค่สิบห้าเนี่ยเอา สิบห้าจุดเก้าเมื่อกี้ผมปรับไปทั้งทั้งสิบหกกว่านะครับแต่ต่ำกว่าสิบห้าปุ๊บมันก็จะทำงานแต่ อ่า protect ก็จะ รีเลย์นิดนึงนะครับคือศึกษานะครับอ่า นะครับนี่ คือแสดงค่าชัดเจนเห็นนะครับแต่ถือว่าระบบนี้ค่อยดูจะมี มีบวมมีอะไรไหมแต่ว่าก็น่าจะเกิดน้อยเพราะว่ามันเกิดปัญหาก็จะแก้ปัญหาให้ท่านลูกค้าให้ปลอดภัยที่สุดนะครับผมแต่ที่ผมก็แจ้งไว้หลายคลิปก็คือมันเป็นปัญหาโลกแตกสำหรับระบบ โซล่าเซลล์ออฟกริดแบตเตอรี่ นะครับผมเพราะว่าเขาไม่ประกันแบตเตอรี่แบตเตอรี่บริษัทเนี่ย ไม่การันตีคือประกันตอนขนส่งมันมันแตกมีพังมีสูญหายมีอะไรเขาก็เคลมให้แต่ว่าพอใช้งานไปแล้วแล้วเกิดการบวมการนั้นมันเกิดจากการใช้งานนะครับเกิดจากการใช้งานเหมือนท่านซื้อมอเตอร์ไซค์เข้ามาแล้วมาขี่ล้มหรือว่ายางแตก นะครับมันก็ต้องจ่ายเองนะครับนะต้องจ่ายเสียเงินเองนะครับผม อ่าเขาก็บอก อ่า rate rate มันก็พอสามารถคาดคะเนได้แต่ว่าเอาเป็นมาตรฐานไม่ได้นะครับไม่ได้เอาไปอยู่นะครับอ่าวิชาการที่เขียน name plate มาเอารับไม่ได้นะครับผม อ่าถ้าเกิดเกินนี้นานๆอยู่ค่านี้นานๆหรือว่าเกินนี้ มันอันตรายนะครับอันตรายเพราะเราก็ต้องมาปรับเปลี่ยนการใช้งานใหม่ของอุปกรณ์แต่ละตัว นะครับผมเดี๋ยวติดตามกันอีกรอบเดี๋ยวมาแจ้งการใช้งานนะครับตอนติดตั้งเสร็จนะครับผม อ่าเอาขอบคุณครับผม